การค้นหาตัวเองในแสงธรรมของพระพุทธเจ้า ฉันคือใคร คือคำถามที่ลึกที่สุดในใจของมนุษย์ หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อเดินทาง ตามหาและค้นหาตัวเอง ผ่านความฝัน ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความผิดหวัง แต่ยิ่งค้นหาก็ยิ่งเหมือนหาย ยิ่งไกล ยิ่งไม่เจอ พระพุทธองค์เองก็เคยเป็นหนึ่งในผู้แสวงหา พระองค์ทรงสละวังทอง ความสุข และสถานะ เพื่อค้นหาความจริงของชีวิต และเมื่อค้นพบ พระองค์ไม่ได้ค้นพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับพบว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนที่แท้จริงเลย พระองค์ตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน การค้นหาตัวเองในทางพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การตามหาว่าเราคืออะไร แต่คือการปลดเปลื้องความหลงผิดว่าเราคือสิ่งนั้น เราคือสิ่งนี้ จนกระทั่งจิตเป็นอิสระจากการยึดถือทั้งปวง มีคำกล่าวไว้ว่าการค้นหาตัวเองที่แท้จริง คือการปล่อยวางตัวเองที่เคยยึดถือ และไม่มีสิ่งใดให้ยึด เราจะพบว่าใจนั้นว่าง ใส และสงบอย่างแท้จริง การค้นหาตัวเองจึงไม่ต้องเดินทางไกล แต่ต้องหันกลับมามองดู จิตที่กำลังเคลื่อนไหว หยุดสักนิดให้สติระลึกรู้ว่า ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การเป็นใคร แต่อยู่ที่การเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง โดยไม่ต้องเป็นอะไรเลย ในแสงธรรมของพระพุทธเจ้าเราจะพบว่าการค้นหาตัวเองนั้นจบลงตรงที่เราไม่ต้องค้นหาอะไรอีกต่อไป นอกจากความจริงที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าด้วยใจที่ตื่นแล้วนั่นเอง